สำหรับคลิปนี้นะคะ อันจะแนะนำวิธีการเย็บสายนะคะเพื่อนๆ คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำสายตัวนี้ใหม่เลยนะคะ เนื่องจากว่าของเดิมนะคะมันขาดลุ่ยมากๆเลยนะ เวลาที่เราจะแก้เนี่ยถ้าหากเราค่ะจะเอาของเดิมค่ะ ยัดเข้าไปนะคะ แล้วก็เย็บกลับไปเหมือนเดิม ซ้ายขวามันจะไม่เท่ากันนะคะ เนื่องจากว่าผ้าตรงส่วนนี้เนี่ยค่ะที่เป็นสายของเดิมเนี่ยมันลุ่ยไปนะคะ แล้วด้ายนะคะมันก็รันไปจนหมดแล้ว มันไม่สามารถที่จะใช้สายเดิมเนี่ยกลับไปเหมือนเดิมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำสายตัวนี้ใหม่นะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำสายใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเลาะตรงส่วนของที่เป็นสายเดิมมาออกก่อนนะ ก่อนอื่นค่ะก็ใช้ ชอล์กนะคะ มาร์คค่ะ ตำแหน่งเดิมของสายเขาเอาไว้แบบนี้ ทั้ง4จุดเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนสายนะคะ ใหม่หมดเลย นี่นะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะ เลาะได้เลย เลาะที่เป็นจุดที่เขาเย็บค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้สาย แล้วเดี๋ยวเวลาที่เราเย็บอะค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้สายตัวนี้นะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ สำหรับความยาวว่าเราจะเอาความยาวสายอยู่ที่เท่านี้ ส่วนตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะสั้นกว่า เนื่องจากว่ามันถูก ได้ค่ะ มันรันไปแบบ มันขาดไปหมดแล้วอะค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้สายนี้นะคะ เป็นหลัก ก่อนอื่นก็เราต้องมาตัดผ้าก่อนนะคะ ผ้าที่อันจะใช้อะค่ะ อันก็จะใช้เป็นผ้าชีฟองนะคะ เนื่องจากว่าผ้าชีฟองเนี้ยมันจะมีความบางอะค่ะ คือสายของเดิมอะมันบางใช่ไหมคะ มันเป็นเส้นเล็กแบบนี้ ถ้าเกิดเราค่ะใช้ผ้าที่หนา เวลาที่เราเย็บออกมาค่ะ มันจะทำให้เส้นเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะคะ เราจะแบบให้คงเดิมมากที่สุดอะค่ะ ก็จะเป็นเส้นเล็กๆนะคะ อันก็จะเลือกใช้เป็นผ้าชีฟองค่ะ อันนี้เป็นสายของเดิมใช่ไหมคะ เราก็มาวัดดูแนวก่อนว่าแค่ไหนที่จะพอเนาะ อย่างอันนี้ค่ะ แค่นี้ก็พอละ ก็จะตัดผ้าออกมาเลย ได้ทั้งหมด2เส้น นี่ค่ะ แล้วก็จะแบ่งครึ่งนะคะ คือในส่วนของ ความกว้างเนี่ย เพื่อนๆแบบเอาอยู่ที่ประมาณสักนิ้วหนึ่งก็ได้ค่ะ ความกว้างนะคะ 1 นิ้ว แล้วก็ความยาวก็คือตามเส้นที่เราต้องการนะคะตามสายเดิมของเขา คืออันนี้อันน่ะตัดเป็นแค่ไกด์ไลน์นะ เพราะเวลาที่เราเย็บอะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาเฉือนหลังจากที่เราค่ะเย็บอีก1ทีนะคะ นี่เลย แค่นี้ก็พอ พวกนี้ค่ะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราตัดออกอยู่แล้ว นี่ค่ะ ก็จะได้สายละ2เส้น โอเค ไปเริ่มต้นเย็บกันเลยค่ะ ในการเย็บนะคะ เราก็จะต้องทบผ้าก่อน ก็ทบผ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็จากนั้นค่ะ เอาเข้าไปในตีนผีนะคะ แบบนี้ อันจะเย็บแค่1ตีนผีนะคะ เล็กมากๆเลยนะคะ 1ตีนผีแบบนี้เอาเข้าไปนะ แล้วก็ปักเข็มลงมาเลย การเย็บเนี่ยอันค่ะ ด้วยความที่ผ้ามันบางใช่ไหมคะ อันจะปรับฝีเข็มนะคะ ให้มันถี่ที่สุดค่ะ อยู่ที่ประมาณ2พอหลังจากที่เราค่ะเย็บเสร็จแล้วนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมเย็บย้ำนะคะ เย็บย้ำเพื่อที่จะปิดอะค่ะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็คือตัดเลยค่ะ ตัดโดยรอบนะคะ ที่เราเย็บไว้เมื่อกี้นี้ คือไม่ต้องให้ชิดมากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลุ่ยนะ อย่างที่บอกไปอันนี้ค่ะ มันเป็นผ้าชีฟองแล้วมันจะบางมากๆเลย ก็ตัดเลยค่ะ ตัดโดยรอบ โดยที่ให้ห่างออกมาค่ะนิดนึง จากแนวเส้นที่เราได้เย็บเอาไว้นะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะเอาของเดิมนะคะมาวัดดูค่ะว่า ความยาวเขาอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเผื่อออกไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเผื่อเย็บ คือของเดิมเนี้ยเขาเย็บอะมันหมิ่นมากๆเลยนะ เดี๋ยวอันค่ะจะต้องเผื่อออกไปนิดนึง เราจะได้เย็บแบบกินเข้าไปมันจะได้ไม่ขาดง่ายนะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นเหล็กแหลมๆนะคะ อะไรก็ได้ค่ะที่มันเล็กๆอะค่ะ ดันขึ้นไป แบบนี้นะคะ ใช้เป็นไขควงอันเล็กแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ดันขึ้นไปเลยหรือว่าจะใช้เป็นกิ๊บก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จับในส่วนของที่เราดันออกมาค่ะ ปลายมันออกมา นี่แหละค่ะ มันก็จะได้เป็นสายแบบไส้ไก่นะคะ นี่เลยค่ะ ไซส์เนี่ยก็จะใหญ่กว่าของเดิมนิดหน่อยค่ะ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะคะแบบนี้ เพราะถ้าเกิดมันใหญ่กว่าของเดิมมากมันก็จะไม่สวยนะคะ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะคะ นี่เลย แล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวอันค่ะจะเย็บกดนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ เย็บกดของเดิมเนี้ย อย่างที่บอกไปว่า อันนี้ค่ะมันเป็นผ้าชีฟองมันบาง นะคะ อันก็จะเย็บกด เพื่อให้มันชัวร์ค่ะ มันจะได้แบบลูกค้าจะได้ใช้แบบนานๆนะคะ มันจะได้ไม่ขาดง่าย เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้สายแบบนี้ อันทำให้ดูแค่ข้างเดียวเนาะ เพราะว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันก็คือทำเหมือนกันเลย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือเราจะใส่สายค่ะกลับไปเหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเจาะในส่วนของที่เป็นรูค่ะ ให้มันทะลุไปด้านล่างก่อนนะ เพราะว่าจากตอนแรกที่เราเอาสายออกมาเนี่ย มันยังไม่ได้ทะลุไปถึงในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็คือต้อง เจาะให้ตรงเนี้ย เพื่อที่เราจะได้สอดสายเข้าไปค่ะ แล้วก็ต่อจากนั้นนะคะ ให้เราจับอะค่ะ ดูว่าอันไหนเป็นด้านหน้าด้านหลังนะคะ จับแบบนี้ คือตะเข็บเนี่ยมันจะอยู่ด้านข้างสองฝั่งใช่ไหม แล้วก็จากนั้นค่ะ เอาในส่วนของสายนะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดนะคะ กัดไว้ก่อน ทำทีละฝั่งนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ งงอะค่ะว่าสายไหนเป็นสายไหน ทำทีละฝั่งก่อน จะฝั่งด้านหน้าหรือว่าด้านหลังก่อนก็ได้นะคะ ต่อจากนั้นค่ะก็คือกลับตะเข็บนะคะ เอามือสอดเข้าไปด้านในเลยค่ะ แล้วก็จับอะค่ะ จับตรงส่วนนี้ เอามือจับนะคะ มันก็จะเห็นปลายสายที่เราเอาสอดเข้าไปนะ แล้วก็เข็มหมุดออกเลย ต่อจากนั้นค่ะก็พลิกออกมานะคะ แบบนี้ อย่างอันนี้ค่ะ อันนะไม่ได้เผื่อไว้เยอะนะคะ อันก็จะเอาในส่วนของปลายสายตรงนี้ค่ะ อยู่ในจุดที่เป็นขอบอันนี้ค่ะ พอดีเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำแล้วก็ปล่อยสายยาวเนี่ย ก็คือไม่ต้องพอดีขอบอันนี้นะ วัดให้เรียบร้อยก่อนว่าของเดิมเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ พอเสร็จแล้วก็เย็บต่อได้เลย แล้วจากนั้นก็พลิกกลับมาดูนะคะว่าข้างนอกเนี่ยมันเรียบร้อยไหม นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็อีกหนึ่งจุดค่ะ อันนี้คือเป็นฝั่งด้านหน้านะคะ ทั้งสองฝั่ง ก็มือค่ะสอดเข้าไปด้านในเหมือนเดิม เอามือจับปลายสายไว้นะคะ เราจะเห็นแล้วว่า สายเนี่ยมันถูกยัดเข้าไปด้านในแบบนี้ แล้วก็พลิกกลับมาค่ะ นี่นะคะ สายมันจะเกินออกมา อันก็จะขยับเข้าไปค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นเดินเส้นเย็บเลย แล้วต่อจากนั้นนะคะ ก็คือให้จับสายนะคะ อันนี้เราเย็บด้านหน้าไปแล้วใช่ไหมคะ คือเพื่อนๆจะเริ่มต้นจากฝั่งด้านหน้าหรือด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ ไม่ได้มีผลนะ แต่ว่าเย็บทีละฝั่งค่ะ พอหลังจากที่เราค่ะ เย็บไปหนึ่งฝั่งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็ไล่สายค่ะ จับสายแบบนี้นะคะ ไล่ขึ้นมา แล้วก็เอาปลายสายอีกหนึ่งฝั่งค่ะ ยัดเข้าไปนะคะ ในจุดที่เรามาร์กเอาไว้ ตามตำแหน่งเดิมที่เราถอดสายออกมาค่ะ ก็ยัดเข้าไป เหตุผลที่เราจะต้องทำแบบนี้ค่ะ มันเป็นเพราะว่าถ้าเกิดเราค่ะใส่สายไปเลยใช่ไหม บางทีอะค่ะ สายมันอาจจะพลิก ตรงนี้ค่ะ มันอาจจะพลิกนะคะ แต่ถ้าเกิดเราทำแบบนี้มือใหม่อะค่ะ อันแนะนำให้ค่อยๆทำไปทีละอย่าง มันจะทำให้ รอบคอบค่ะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะ พอเราทำไปแล้ว เย็บไปแล้ว แล้วมันพลิกใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาเสียเวลาเพื่อที่จะเย็บใหม่อีก ฉะนั้นก็เพื่อความชัวร์เลยค่ะ โอเคนะคะ อันนี้ฝั่งนี้เรียบร้อย อีกหนึ่งฝั่งค่ะเหมือนกัน จับสายนะคะ ไล่ค่ะ ไม่ให้สายมันพลิกนะคะ ไล่แล้วก็เอาเสียบเข้าไปค่ะ ตามตำแหน่งเดิมของสายเขา เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้สายเสื้อนะคะ แทนของเก่าแล้วค่ะ สวยงามแบบนี้เลย เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะ ลองดูค่ะ ไม่ยากเลยนะ